เเหวนหลวงพ่อรวย รุ่นรวยหมื่นล้าน กับดีไซน์งานเลี่ยมที่เน้นโชว์สีลงยา เปิดฉลุโชว์อักขระ ท้องวงเลี่ยมเปิดโชว์อักขระเพื่อสัมผัสหน้านิ้ว รับความเป็นมงคล ยกหน้าพระป้องกันศึกพร้อมฝังเพชรรัสเซีย ดึงเสน่ห์ของงานสีลงยาร้อน ขับกับตัวกรอบทองคำแท้ เลี่ยมจับขอบทองทั้งด้านในและด้านนอกเสริมความแข็งแรงให้กับตัวเรือน งานเลี่ยมทองคำแท้ขึ้นมือผสมผสานกับความสวยงามของการแกะลายทองคำแท้ ด้วยศิลปะช่างทองในตำนานของห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวง ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูง กับงานดีมีคุณภาพที่มาพร้อมกับใบรับประกันให้คุณได้อุ่นใจ สำรองคิวช่างได้ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานี ตั้งอยู่หน้าตลาดสดไอยราหลังตลาด